สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนิสัยบางอย่างที่ติดตัวเราแล้วก็เราก็ยังคงใช้นิสัยอย่างนี้อยู่ แล้วนิสัยนี้ก็นำมาซึ่งความที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดิ่งลงเรื่อยๆ หรือไม่มีความสุขเลย แต่ถ้าเราสามารถที่จะลดละเลิกนิสัยเหล่านี้ไปนะคะ บางครั้งชีวิตเราอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ คุณผู้ฟัง มีนิสัยอะไรบ้างที่คิดว่าเราควรจะเอาออกไปจากชีวิต แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ นิสัยแรกนะคะ คือนิสัยการยึดติดค่ะ ถ้าเราติดกับความคิดที่ว่าสิ่งนั้นก็เป็นไปไม่ได้ สิ่งนี้ก็ทำไม่ได้ ชีวิตเราก็คงจมอยู่กับความเครียดและหาทางออกไม่เจอ แล้วอย่างนี้เราจะมีความสุขได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ฟัง ดังนั้นอย่าไปคิดเลยนะคะว่าชีวิตมันยาก ทำทุกอย่างที่เราทำได้ มองเรื่องต่างๆให้มันเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็เป็นเรื่องง่าย แล้วก็คิดอยู่เสมอว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกค่ะ แม้ว่าปัญหานั้นจะแก้ไม่ได้ในตอนนี้ ก็ลองอยู่นิ่งๆ ลองทบทวนกับตัวเองดูสักพักหนึ่ง ทอดระยะเวลาออกไป บางครั้งเราก็ต้องอาศัยจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมนะคะคุณผู้ฟัง ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ค่ะ เมื่อมีจังหวะที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะเจาะ อุปสรรคที่มีอยู่ มันก็สามารถที่จะแก้ไปได้ค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยอย่างที่สองนะคะ คือนิสัยไม่ไว้วางใจใครค่ะ คนที่ไม่ไว้วางใจใคร ย่อมต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะ ต้องเหนื่อยกับการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ต้องแบกทุกความรู้สึกทุกความรับผิดชอบเอาไว้แต่ผู้เดียว มีไหมคะ ที่ใครแบบให้คนโน้นทำก็ไม่ไว้ใจ กลัวทำได้ไม่ดี ทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ ต้องเอามาทำเองทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตคุณผู้ฟังคงไม่มีความสุขแน่ๆ ฉะนั้นคุณผู้ฟังอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นนะคะ หรือความเหนื่อยยากเหล่านั้น ลองเปิดใจแล้วก็ไว้ใจคนรอบข้างมากขึ้นหน่อยสิคะ ลองเชื่อใจในความดีที่แต่ละคนมีหรือความสามารถที่แต่ละคนมีนะคะ ทุกคนมีความสามารถทุกคนมีความดี ลองวางความเชื่อใจของคุณให้กับคนเหล่านั้น คุณจะวางใจงานไหนคุณก็เลือกให้ถูกคน เพราะเชื่อว่าคุณมองคนเป็นค่ะ คุณอย่าลืมนะคะว่ามนุษย์เรานั้นมีด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ด้อยอยู่ทุกคน ดังนั้นถ้าคุณเลือกได้ว่าจะคบใครในส่วนไหน แล้วก็จะพึ่งพาคนไหนในเรื่องอะไรบ้าง ก็ขอให้คุณเปิดใจให้กว้าง คุณก็จะจัดการกับชีวิตตัวเองเมื่ออยู่กับคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง แล้วคุณก็ไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดนะคะ ความเหนื่อยความเครียดของคุณมันก็จะเบาบางลงค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยที่สามนะคะ นิสัยจับผิดไปซะทุกเรื่อง ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกตัวว่า คุณมองอะไรก็ขัดหูขัดตาไปทั้งหมด แล้วก็ชอบที่จะมีคำที่ตำหนิคนอื่นติดปากอยู่ตลอดเวลา ให้คุณผู้ฟังเปลี่ยนนิสัยนี้เสียเถอะนะคะ เพราะนั่นแปลว่าคุณโฟกัสแต่ความผิดพลาด คุณไม่ยอมปล่อยวาง แล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดได้ ถ้าคุณพูดแต่คำว่าก็ดีนะ แต่ คุณจะมีคำว่าแต่อยู่ตลอด หรือแบบนี้ไม่ถูกต้องอยู่เสมอๆ เชื่อเถอะว่าติไปคุณก็หงุดหงิดใจไป แล้วคุณก็ยิ่งเครียดไปเรื่อยๆ ฉะนั้นคุณต้องปล่อยวางกับเรื่องที่คุณไม่สามารถไปแก้ไขได้ และก็มองความผิดพลาดที่มีอยู่เกลื่อนกลาดให้เป็นเรื่องขำๆเสียบ้างนะคะคุณผู้ฟัง นิสัยที่สี่ค่ะ นิสัยชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบในแบบที่คุณด้อยกว่าเขา หรือเขาด้อยกว่าคุณ ก็ไม่ได้สร้างความสุขให้ใครได้เลยนะคะคุณผู้ฟัง เพราะเมื่อใดก็ตามที่เกิดการคิดเปรียบเทียบ นั่นหมายถึงว่าคุณยังไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณยังคาดหวัง คุณอิจฉา หรือคุณปรารถนาจะได้เหมือนคนอื่นเขา แต่เมื่อไม่สมหวังสมใจคุณ ความทุกข์ก็จะมาเยือนคุณทันทีเลยค่ะ ฉะนั้นความสุขที่คุณมีอยู่เล็กๆน้อยๆ มันจะค่อยๆหายไป เอาเป็นว่าหยุดคิดเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ แล้วก็มาโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองดีกว่า จะได้ไม่ทุกข์เยอะไปนะคะ นิสัยที่ห้าค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยตึงกับชีวิตมากเกินไป หากคุณจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เครียดง่าย หงุดหงิดง่าย เป็นคนที่จะมีกรอบแผนที่แน่นหนามัดตัวเองจนแทบกระดิกไปไหนไม่ได้ หรือให้ออกนอกกรอบสักหน่อยก็ไม่ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันต้องเดินไปแบบเนี้ย แบบเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นก็เท่ากับคุณอะติดกับตัวเองนะคะ คุณไม่มีทางมีความสุขถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณปล่อยไปบ้าง บางครั้งอาจจะเป็นการปล่อยไก่ หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ผิดพลาดบ้าง หัวเราะให้กับความผิดของตัวเองที่มันผิดไปไม่เป็นไปตามแผน ใจคุณก็จะเบาขึ้นเยอะเลยค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยที่หกนะคะ นิสัยกลัวอนาคตค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะนึกถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง แล้วรู้สึกกังวลกับมัน แต่ถ้าคุณมัวแต่กังวลกับช่วงเวลาที่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แสดงว่าคุณกังวลทิ้งไปฟรีๆเลย เครียดไปเปล่าๆ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย เอาเป็นว่าเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ยังมาไม่ถึง ก็อย่าไปคิดถึงมัน ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด เตรียมการวางแผนที่คุณทำได้ ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น ไม่ต้องกลัวค่ะอนาคต เรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า เป็นยังไง ไม่มีใครทำนายได้อย่างเป๊ะๆหรอกค่ะ นิสัยที่เจ็ดนะคะ นิสัยขี้นินทา แถมยังขี้บ่นด้วย บางคนนะคะ การนินทาเนี่ย ไม่ใช่กิจกรรมที่ทำเพื่อความสนุกปากเท่านั้น แต่ยังเก็บรายละเอียดของเรื่องที่จะเมาส์มาคิดต่อ มาเพิ่มความเครียดแล้วก็ความหนักใจให้กับตัวเองอีก ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เรื่องที่คุณไปเมาส์ คนที่คุณพูดถึง ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องของคุณสักนิด เลิกนิสัยที่ทำให้เสียเวลาชีวิตแบบนี้ซะเถอะค่ะ อ่า แล้วคนที่บ่นคนอื่นก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณไม่โฟกัสเรื่องของคนรอบข้างมากจนเกินไป คุณก็จะไม่มีเรื่องให้หงุดหงิดใจมาก ไม่ได้มีประเด็นให้ต้องบ่นมากนะคะ ดังนั้นมองผ่านไปบ้าง ปล่อยวางเสียบ้าง เพื่อให้ใจคุณสงบขึ้นกว่าเดิมค่ะ นิสัยที่แปดนะคะ นิสัยดูถูกตัวเอง มีคนไม่น้อยที่พร่ำบ่นกับตัวเองได้ตลอดเวลา ทั้งพูดกับตัวเองว่า เรานี่มันช่างไม่เอาไหน เราไม่เก่ง เรามันอย่างนั้น เรามันอย่างนี้ ซึ่งเหมือนกับส่งพลังลบไปทำลายพลังบวกในตัวเอง เผลอๆจะคิดไปได้ว่านิสัยเราเป็นอย่างนั้น พัฒนายังไงก็ไม่ดีขึ้นหรอก มันเป็นแบบนี้ ซึ่งอยากจะบอกทุกคนให้รู้ไว้เลยนะคะว่า การที่เราไม่เก่งในบางเรื่อง ไม่ได้เรื่องในบางอย่าง มันคือความธรรมดาของมนุษย์ทุกคนเลยค่ะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเก่งไปซะทุกอย่างนะคะคุณผู้ฟัง ขอแค่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร ถนัดด้านไหน แล้วคุณก็จะเก่งในเรื่องนั้นๆได้ แค่คุณหาตัวเองให้เจอก็พอค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยที่เก้านะคะ นิสัยจมอยู่กับความเคยชินค่ะ การที่คุณจมอยู่กับสิ่งเดิมๆ ไม่อาจทำให้คุณรู้ว่าคุณมีสิ่งที่ดีกว่า หลายคนทนย่ำอยู่ที่เดิมอย่างสังกตาย หาความสุขในชีวิตได้ยาก ซึ่งก็ไม่ยากค่ะ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ การกำจัดความทุกข์เพิ่มความสุขทำได้ง่ายเลยค่ะ ก็แค่ลองมองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เลิกกลัวกับความไม่รู้ของตัวเอง แล้วก็ฝึกตัวเองให้พร้อมลุยกับทุกการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ฟัง อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง เดินไปข้างหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็นำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิต แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้คุณรู้สึกทุกข์หรือแย่ลงเมื่อคุณก้าวไปแล้ว คุณก็สามารถเลือกหนทางอื่นได้ ไม่มีใครที่จะบังคับให้คุณอยู่ที่เดิมได้ค่ะคุณผู้ฟัง นิสัยอย่างที่สิบนะคะ พูดทุกอย่างที่คิด ยึดติดอารมณ์ตัวเองมากจนเกินไป บางคนนะคะคุณผู้ฟัง นึกอะไรก็พูดออกมาอย่างนั้น ซึ่งการอยู่ในสังคมมันไม่ได้ง่ายนะคะคุณผู้ฟัง การที่ยึดติดกับอารมณ์ของตัวเอง แล้วต่อมาเมื่อพูดโพร่งออกไปในยามที่คุณรู้สึกโกรธ หรือปล่อยออกไปตอนที่คุณรู้สึกผิดหวัง คุณก็จะมานั่งเสียใจว่าไม่น่าพูดไปเลยนะ มันพลาดไปในสิ่งที่ทำลงไปหรือพูดออกไปในขณะที่มีอารมณ์ตอนนั้น ซึ่งก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่าทุกกรณีไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตได้เลย หนำซ้ำยังอาจสร้างความผิดหวังให้ตัวคุณเองและคนรอบข้างอีกด้วย ดังนั้นขณะที่คุณโกรธหรืออารมณ์ไม่ดี เก็บนิ่งไว้นะคะคุณผู้ฟัง พยายามพูดให้น้อย หรืออย่าพูดเลย ที่สำคัญก่อนที่คุณจะพูดออกไป คุณควรไตร่ตรองแล้วก็ทบทวนคำพูดแล้วก็การกระทำของตัวเองทุกครั้ง การที่คุณจะลงมือทำอะไรนะคะ ถ้าให้ดี และเป็นไปได้ก็คือคิดทบทวนก่อนที่จะทำลงไปค่ะ มันอาจจะผิดหรือถูกก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยคุณก็ได้คิดได้ทวนดูแล้วนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ การที่คุณยึดติดกับอารมณ์ตัวเองมากเกินไป โกรธก็ต้องแสดงอารมณ์โกรธ ไม่พอใจก็ต้องชักสีหน้าให้รู้ นิสัยแบบนี้เลิกเถอะค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังเลิกนิสัยอย่างที่นำเสนอมาทั้งสิบนิสัยเนี่ยค่ะ ความสุขในชีวิตคิดว่าหาไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ฟัง เลี่ยงนิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้ หรือขจัดมันออกไปนะคะ พยายามยิ้มให้ตัวเองบ่อยๆ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ทั้งอารมณ์ทั้งร่างกาย ทุกอย่างก็จะดี บุคลิกคุณก็จะดีขึ้นมาด้วย โรคทางด้านจิตใจ ก็จะไม่มาถามหาคุณ คนในสังคมมีความหลากหลาย ต่างลักษณะ ต่างนิสัย ต่างใจคอ เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ให้ได้อย่างสงบสุขและมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆ คุณต้องรู้จักปล่อยวางนิสัยบางนิสัยของตัวเองออกไป หรือเก็บมันไว้ หรือสลัดมันทิ้งไปนะคะ เพื่อที่คุณจะได้อยู่อย่างมีความสุขในสังคมมากขึ้น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ